ครับวันนี้บ่าวภูไทเพิ่นพามา หาอ้อยหนูแล้วครับบัดนี้ออกงานก่อนมากับพานเบียร์คือเก่าครับ พานเบียร์ พานดำครับ แล้วก็อีกสองหนึ่งครับอันนั้นนะ
งมเช้า
งมเช้าครับ ฝากติดตามให้เพิ่นเด้อ
งมเช้าฝากติดตามนะพี่น้องเอ้ย
ครับครับ เดี๋ยวไปหาเบิ่งกองเก่าก่อนครับ มาเมื่อนั้นมาเอาห้ำ มาทิ่มไว้ครับ นี่ทางที่เทศเมื่อนั้นครับ สองไทยค่าเพิ่นมาถ่ายเพิ่นนะ เบิดบ่กอง อุ้ยบ่เห็นเนาะ กองเก่านะครับ ยังคือเก่าอยู่กองครับ กองนี้ยังคือเก่าอยู่
เลื่อนมองอันโผคิวอาร์
กองนี้นั่น เบิดบ่ กองนี่เกิดชะอยู่หน่อยหนึ่ง ชะอยู่หน่อยหนึ่ง บ่
กองเลย ผมก็กองเลย
ควัดเลยเบิดบ่ฮะก็ได้ ตัวนี้ก็เบิดนะ
โอ้โห
ใช่ล่ะกองห้ำ เออโอ้ยเบิดเลย เบิดเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งกองนี้ ควัดกินอยู่หายังอยู่ตัวนี้ ควัดกินอยู่หายัง บ่เห็นหงเนาะบาดนี้ ตัวนี้เบิดตัวนี้ เกือบเบิด หาบ่เบิด เบิดกองนี้ก็ได้ กองนี้เด้
แล้วก็เบี้ยทำมัน บ่ได้ ไปหมดเลยแม่นบ่
โอ้ยกองนี้แป้นแล่นกองนี้เบิดคัก
โอ้ห้ำเก่าเลยว่ะ
แม่นกองห้ำเก่า โอ้ผ่านเบียร์เพิ่นกำลังกองอยู่ครับ
จำเสียง
บ่ เบิดซื่อ หมดอันนี้ หมด จกมากองให้แน่ดำ หมด เออ ไปลัดอยู่หั่นก็ได้ หมด สมมุตินะ อ๋อ หก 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 บุคอดระเบิด ตัวนี้ก็เบิด แต่ตัวนั้นยังน้อยหนึ่ง
ตัวนั้นยังน้อยหนึ่ง
เข้ามาทางนี้ได้ โมเมนต์เข้ามาทางนี้ได้ เข้ามามองหาหยางเข้ามานะ เบิด เบิด ตัวนี้เหลือน้อยหนึ่ง
ตัวไหน
ตัวนั้น
บ่เบิดบ่
กำลัง ก็เบิดแหละ ซ้ำเบิดนั่นแหละ
เบิดตัวเดียวเท่านี้บ่
พูดแล้ว พูดไปพูดนี่ นี่ตัวนี้ ตัวนี้เหลือน้อยหนึ่ง
น้ำสังโยกเขาคือเบิดบ่ตัวนี้นะ
เบิด
เอาตัวใดที่ว่าให้ตัวนี้
อันนี้เหลือน้อยหนึ่ง
เอาคือ
มือโปรเพิ่นเป็นผู้กองด้วยครับ เอา เหลืออีกเยอะ พี่ อ้อ พี่เลย
เนี่ยนะ
เอาครับ ตอนนี้ก็พรานโอนเพิ่นจัดแล้วครับตัวหนึ่ง โอ้นะ
พรานโอน
มากใหญ่ พรานโอน
พรานอ้วน พรานอ้วน
ครับ พรานอ้วนเพิ่นจัดมาแล้วครับตัวหนึ่ง เอากางเต็นท์ก่อนครับผม
งานกางเต็นท์นะครับ
เดี๋ยวรออีกสักครู่ สักครู่
อยู่
ติดตามตอนต่อไปครับ เบิ่งกันยาวๆเลยครับ ค่ำคืนนี้
เจ้ามื้อนั้นน่ะ
พรานโอนเพิ่นก็เฮ็ดกินแล้วว่าผู้ครับ
เปิดไฟน่ะ
ต้มมาม่านะครับเด้อ
ต้มมาม่าเด้อครับ
เมนูต้มมาม่าครับมื้อนี้
มีอยู่นะครับ นี่หากก็ได้แต้มเดียวครับ ประมาณโลนี่แหละครับ พรานเบียร์กับพรานดำไปแล้วครับ อ้อยไก่ครับ อ้อยไว้หลายหม่อง
บ่ลงแรงเลย เขาอย่างจักรอบ
ตลอด ไปเรื่อย
ๆ พรานเตอนี่ก็ติด ROV
โอ้ นึกว่ารอบเดียวแล้ว
บ่ ไปเรื่อยๆ
มัน
เรียบร้อย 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 เรียบร้อยครับ เรียบร้อย อ้วน อ้วน มาสามมาในอ้วน ถือหน่อยหนึ่ง เดี๋ยว บุรุษจับหางได้แล้ว
ดึงหางมันได้ โอเคเลย โอ๊ย ตอนนี้ก็ยังเอาช้ำอยู่
อย่ามันหลุดด้วยสะ
ไปได้เหรอ
มาแล้วพี่น้อง
เจ้าเขาก็บ่ให้เคี้ยวยาวมาก่อน เข้ามานี่ต้องยิงแน่นอน
เดี๋ยวขอจัดการก่อนด้วยครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้มครับ แปลงไว้ก่อน เราก็ได้สองหนังครับ ลุ้นยาวๆ เลยครับมันนี่ จนแจ้งบ่ละมันนี่นะครับ ย่างมาเมื่อยๆ กินมะพร้าวครับบัดนี้
หาก็ได้สองแต้ม <laughs> มื้อนั้นนะ มันบูไปรอบใดก็หิ้วมา หิ้วมาโลด แก้มเราบ่
โอ้ข้าวแก้มเราคักแล้ว
เอาไปเคาะอันนั้นแล้วนะคือบ่เจาะหูมัน
บ่ได้หยังแล้วข้าวแก้มเรา
เอ้ยเอามาอย่างนี้บ่ไปกิ้วเอา
บรรยากาศรอบดึกพี่น้องเลย
ทุ่มหรือ4 ทุ่มกว่าบ่
กิน
เอาไป
น้ำมะพร้าวเลย
หากะ 2 ทุ่ม
อ้าวส้มละบัดน่ะ มะพร้าวเผาบ่หรือบ่ได้เผาอันนี้
บ่
5 ทุ่มแล้ว
ฮะ
5 ทุ่มแล้ว
เดี๋ยวนี้น่ะ
เออ
โอ้คือ
5 ทุ่ม 3 ทุ่ม
เออ
เออโอ้คือดิ5
25
3 ทุ่ม25บ่
ทุ่ม โอ้เป็นตกใจเลยบางอย่างนี่ไปกินม่วงเนี่ย2 ทุ่ม
กินมะม่วงนี่ใช่เดี๋ยวนี้
เนี่ยยังอยู่ดิ
ใช่
เครื่องมวยดิ
ยังเครื่องน้อยอีกยังจ้องไว้มันบ่ได้เคิงเลยเหลืองีมเดียวนึงอันนี้
เครื่อง
หืม
เครื่อง
บ่ได้มาบ่ผมมี
เรื่องยุ่งกันทำบ่
เหลืองีมเดียวนึงยังเคิง
ไม่แสดงมีก้นกิน
ใช้แจ่วแจ่วนี่แหละ มันก็นัวอยู่บ่
แจ่วกินสมเนาะ
ส้มบ่น่ะมัน ส้มเนาะ
บอพอดี ธรรมชาติจากสวรรค์
แพง ส้มละ
เมื่อนั้นไอ้เบียร์มาเมื่อนั้นหวานครับ
เด้อเผาอยู่นี่
เออน้ำมอนน่ะน้ำมอน
หวานได้เลยนะ
อันนี้ก็มัน
อื้อหื
หวานแห้งเลย
อ แซ่บแซ่บ
ที่ผมไปป้าบ่ป่ากันป้าเสียบ่ลงไปเบิ่งไป พี่โอยิงมันไป
มีลูกเลย
โอ้ยคนถือมาเมื่อนั้นบ่ถือมาสองสามบอก
ไปค่ะ ให้ไปเบิ่งสิไปยิงเนาะ
เจะปืนมันยิงอ่ะ ปืนเขายิงบ่
เจ้าจะยังยิง
มันก็แห้งอยู่แล้วยิงกายไปเนาะดึงงงจังหวะเด้อ
เอาเกิบเพิ่นเลยค่ะ
แล้วรู้หน้ามึงเนี่ยเถอะ
ครับมันนี่ได้แค่3ตัวนี่แหละครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อครับ สวัสดีครับ